สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรครบสองตัวล่าง ประจำงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรครบสองตัวล่างชุดพิเศษนะคะ ในแนวทางครบสองตัวล่างอาจารย์เคยวางให้แล้วนะคะ ใน เอ่อในระยะทางของสองสูตรด้วยกันเป็นสูตรระยะยาวนะคะ ที่เดินทั้งหมดเจ็ดหลักนะคะ และเอ่อแปดหลักนะคะท่านผู้ชมไม่มาสองตัวก็คือตัว ไม่มาในครบสองตัวล่างสำหรับงวดนี้เราจะได้ถึงสี่ตัวด้วยกันนะคะ ก็สามารถเอาไปตัดในสูตรต่างๆได้นะคะ ตัวที่ไม่มานะคะ ส่วนตัวที่มานั้นเราก็เอามาจับกระทบกันนะก็หาตัวเด่นสำหรับสองตัวล่างได้เช่นกัน ทีนี้สำหรับแนวทางของครบสองตัวล่างสูตรนี้นะ จะเป็นแนวทางของชุดพิเศษ ระยะการเดินนะคะ ก็ทั้งหมดสิบแปดงวดนะ งวดที่แล้วเป็นงวดที่สิบเจ็ด จากเล่มที่เจ็ดนะคะ เดี๋ยวดูแนวทางก่อนเนาะ สูตรครบสองตัวล่างนะคะ อาจารย์จะจะวางให้สูตรนี้แล้วกันนะคะ สูตร เราจะใช้พันนะคะ คูณด้วยสามบวกสิบบนหน่วยบนสิบล่างหน่วยครั้งที่สี่คูณสองบวกสองคงที่มีค่าเท่ากับ x บวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งแล้วก็บวกสองการต่อไปจะบวกหนึ่งต่อหรือเปล่านะจะสลับหลักกันนะคะหนึ่ง สอง หนึ่ง สองจะเป็นหนึ่งหรือไม่นะคะเดี๋ยวก็ลองดูตัวเลขก่อนนะคะ ตั้งแต่งวดที่ออกหกสองนะ หกหก อ่าตรงนี้เลยนะหกสอง หกสองเราจะย้อนไปนะคะหนึ่งงวดงวดที่ออกหนึ่งหกมาดูแนวทางของการคำนวณสูตรนะคะ เดี๋ยวลองมาแกะสักงวดหนึ่งเนาะงวดแรกเลยนะคะ ใช้หลักพัน หลักพันก็คือเลขสองคูณสามเป็นหก สิบบนศูนย์ หน่วยบนห้า สิบล่างหนึ่งหน่วยครั้งที่สองก็หนึ่งนะเอาคูณกับสอง หนึ่งคูณสองได้สองแล้วก็อย่าลืมสองคงที่นะคะตัวนี้คือตัวคงที่ แล้วทำการบวกกันหกศูนย์ห้าเป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่แล้วก็บวกสองเป็นหกได้หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สองงวดแรกก็ออกมาที่หกสองเราก็ทำแบบนี้ทุกงวดนะคะงวดที่สองนะบวกมาได้ที่หนึ่งสาม ศูนย์หนึ่งสามสี่หกออกหนึ่งหนึ่งนะคะ งวดที่สาม สามสี่หกเจ็ดเก้าออกหกเจ็ดนี่สองตัวนี้นะคะหกเจ็ดงวดที่สี่ห้าหกแปดเก้าหนึ่งออกเก้าหนึ่งนะคะ งวดที่ห้าสามสี่หกเจ็ดเก้าออกสี่หกนะงวดที่หก สามสี่หกเจ็ดเก้าอันนี้ได้ล็อกเดียวกันออกหกหกเป็นเบิ้ลนะคะงวดที่เจ็ดหนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดออกสี่สี่นะคะ งวดที่แปดสามสี่หกเจ็ดเก้าออกหกสามงวดที่เก้าหนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดออกหนึ่งสี่ งวดที่สิบนะคะ ห้า หกแปดสามเก้าออกเก้าหนึ่ง งวดที่ สิบเอ็ดสี่ห้าเจ็ดแปดศูนย์ออกแปดห้านะคะแปดกับห้า งวดที่สิบสองแปดเก้าหนึ่งสองสี่ออกแปดเก้า งวดที่สิบสามห้าหกแปดเก้าหนึ่งออกหกหนึ่ง งวดที่สิบสี่เก้าศูนย์สองสามห้าออกศูนย์เก้า งวดที่สิบห้า ศูนย์หนึ่งสามสี่หกออกสี่สาม งวดที่สิบหก สามสี่หกเจ็ดเก้าออกเจ็ดเก้านะและอันนี้เป็นงวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วก็คือ เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสามออกเจ็ดแปดอันนี้แนวทางของทั้งหมดก็คือ สิบเจ็ดงวดนะงวดที่เราจะใช้เป็นงวดที่สิบแปดนะคะลองเช็คก่อนเลยนะหลักพันนะคะเลขเจ็ด สิบบนแล้วก็หน่วยบนนะพัน เลขเจ็ด สิบบนสองหน่วยบนหกหลักพันเลขเจ็ดต้องเอาคูณกับสามก่อนค่ะสามเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง สิบบนก็เลขสองหน่วยบนเลขหก สิบล่างออกเจ็ดแปดก็เลขเจ็ดแล้วก็หน่วยครั้งที่สี่เก้า คูณกับสองก็เป็นสิบแปดและสองคงที่ สองก็หกเป็นแปดเป็นเก้าเก้ากับเจ็ดก็เป็นสิบหกได้เลขหกเลยนะคะได้หก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดเจ็ดบวกเก้าเออเจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ศูนย์บวกสองได้สองถ้าสลับหลักกันบวกบวกนะคะหกบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกสองตรงนี้ก็จะต้องเป็นบวกหนึ่งใช่ไหมถ้าถ้ามันกรณีมันหลุด สองบวกหนึ่งก็จะเป็นสามนะคะเลขสามเบาๆไว้ตรงนี้นะ อันนี้แนวทางของเลขสามเราก็ยัง คำนวณไม่ได้แล้วถ้าอีกตัวหนึ่งก็บวกหนึ่งก็เป็นบวกสามบวกสองบวกหนึ่งก็เป็นเลขสี่แบบนี้ไปนะคะแต่ตอนนี้มันอยู่ที่ เอ่อห้าตัวนะคะห้าตัวที่ยังเข้าทุกงวดก็คือตรงนี้เลย หกเจ็ดเก้าศูนย์สองนะคะหกเจ็ดเก้าศูนย์สองตามนี้เลยนะ เลขสามจะยังไม่มีนะคะ ถ้ากรณีถ้ามันเราคิดว่ามันเลขมันจะหลุดไหมถ้าบวก สับวางจังหวะคือหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งอย่างนี้นะมันก็จะเป็นเลขสามนะคะอันนี้อาจารย์จะคัดเลือกมาแค่หกเจ็ดเก้าศูนย์สองนะคะ อ่าตามมาแล้วนะถึงสองงวดนะคะอาจารย์ตามสูตรนี้สองครั้งเข้าทั้งคู่นะตัวเลขมันน้อยตัวนะคะมีโอกาสเข้าแล้วก็มีโอกาสหลุดถ้ากรณีถ้ามันเข้าก็เราลองมาเคลียร์ตัวเลขดูนะคะอันนี้จะเป็นงวดที่สิบแปด งวดที่สิบแปดเราก็ได้ที่เลขอะไรหก เจ็ด เก้า ศูนย์แล้วก็สอง เกิดจากการบวกอย่างนี้นะแล้วมันจะบวกหนึ่งก่อนแล้วก็บวกสอง บวกหนึ่งแล้วก็บวกสองนี่ค่ะ ยังอยู่ที่ห้าตัวก็ระยะสิบแปดงวดถือว่ายาวนะคะงวดนี้ถ้า ตัวเลขที่เราชอบก็อยู่ในนี้อยู่แล้วอาจารย์คิดว่าอาจจะเดินต่อนะขอให้เดินต่อก็แล้วกัน จะออกเป็นเลขอะไรตรงนี้ใช่ไหมอ่าแล้วก็รอผลอยู่เนาะ อันนี้นี่คือช่องออกนะคะ แล้วเราจะจับกันแบบไหนดีนะออก วันที่ออกรอผล รอผลของวันที่หนึ่งนะคะเมษายน หกเจ็ดเนาะ ลูกหมาก็เห่านะ ถ้าเราไม่ทำงานนะ ไม่ลง YouTube อยู่เงียบๆมันก็เงียบนะ เวลาเราเริ่มบันทึกเทปอะไรหรือว่าเราทำงานมันก็จะร้องไง ก็เป็นเรื่องแปลกแต่ก็เป็นเรื่องจริงนะเขาเรียกว่า มารนะคะท่านผู้ชม เออไม่มีมารเนาะโชคอาจจะไม่เกิดก็ได้เนาะ เราก็ทำใจใช่ไหม จากช่องนะคะ Me De Channel อาจารย์ก็ลองฝากสูตรนี้ดูเนาะมี เอฟ ซี ขออยากได้ครบล่างนะคะแบบห้าตัวก็อยู่ประ, ประมาณนี้เลยเนาะอันนี้ เอฟ ซี ขอมานะคะ เอฟ ซี เนาะขอนะคะ เอฟ ซี ขอมาอ่าก็ขอมาก็จัดไปเลยนะอ่าตามคำขออันนี้ถ้าเกิดเรา เราจะเอามาตั้งข้างนอกนะคะอันนี้ท่านผู้ชมเลือกเลยนะมีตัวเลขทั้งหมด ก็คือ หก เจ็ด เก้า ศูนย์และก็สองนี่นะ อาจารย์ขอยกมาไว้ข้างข้างนอกนะอ่ามาคำนวณข้างนอกเนาะแล้วตรงนี้ก็เลือกเอาเองนะคะหก เจ็ด เก้า ศูนย์สองอ่า มีอยู่แค่ห้าตัวนี้ถ้าเกิดเราอาศัย เอ่อ ครบล่างระยะยาวนะ มันไม่มีนะคะ no เดี๋ยวก่อนนะครบล่างของระยะยาวนะถ้าเป็นระยะยาว เริ่มตื่นเต้นอีกแล้วนะ จะมาไหมเนาะถ้าเป็นระยะยาวนะจะโน สองตัวก็คือ ห้าสูตรที่หนึ่งเนาะไม่มาที่ห้ากับเจ็ด อ่า แล้วสูตรที่สองเขียนแบบนี้แล้วกัน ระยะยาวเหมือนกัน ไม่มาเหมือนกัน ก็คือศูนย์กับหนึ่งอ่า สองสูตรนะที่อาจารย์วางไปให้ใครยังไม่ดูลองเข้าไปดูไม่ทราบอยู่ใน อี พี อี พี ที่เท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อนนะ อี พี ที่ครบ ครบล่างระยะยาว อี พี ที่เก้านะ อันนี้นะ เปลี่ยนปากกาเนาะ อี พี ที่ เก้านะคะมี เอฟ ซี ขอมานะเมื่อวานอาจารย์ก็อ่านเจอนะแสดงว่ายังไม่ได้ดูนะคะลองเข้าไปดูนะเอ่อระยะยาวก็คำว่ายาวนี่ก็คือประมาณแล้วสามสิบ สามสิบเก้างวดอย่างเงี้ย อ่าประมาณสักสามสิบเก้างวด ประมาณสามสิบเก้างวด อันหนึ่งก็น่าจะยาวกว่าไหม เดี๋ยวดูก่อนนะ การก็จำไม่ค่อยได้นะสามสิบสองงวดแล้วกันอันนี้อันนี้ยาวสุดแล้วนี่สามสิบสอง สามสิบสองงวดไอ้สามสิบสองงวดเนี่ยเคยหลุดครั้งหนึ่งนะคะอาจารย์บอกไว้ก่อนอันนี้ขั้นไว้เนาะ ขั้นเทียบไว้ใช่ไหม นี่ค่ะแบบนี้เลย อ่ะเราก็เล็งมาเนาะอันนี้ของสูตรนี้หกเจ็ดเก้าศูนย์สอง หกบวกหนึ่ง บวกสองบวกหนึ่งแล้วก็บวกสองอันนี้ สิบแปดงวดเขียนมาตรงนี้แล้วกัน อืมสิบแปดเนาะ เริ่มที่หกเจ็ดเก้าศูนย์สองเอาตัวที่ไม่มา ห้ากับเจ็ดและศูนย์กับหนึ่งนะคะมาตัดเลยห้า ห้า อ้าวห้าไม่มีนะมีเจ็ด ศูนย์หนึ่งไม่มีหนึ่งมีศูนย์อ่าสมมติว่าตัดออกไปแบบนี้อ่าหรือใครจะไม่ตัดก็ได้นะเพราะว่าถ้าเราอิงสูตรให้มันสัมพันธ์กันใช่ไหมมันก็จะตัดได้เหลือแค่ตัวเลขก็คือหก เก้าแล้วก็สองจับเลยนะคะ แสดงว่ามีคนมาบ้านอาจารย์แน่เลย มันเห่าหก หก เก้าสองก็เท่ากับ อ่าหกเก้า ตัวกลับก็คือเก้าหก แล้วก็หกสอง เว้นบรรทัดหน่อยเนาะ สองหก แล้วก็ เก้าสอง สองเก้า อืม แบบนี้นะแล้วก็มีอีกสามตัวก็คือ หกหก สองสองอ้าว เก้าเก้าแล้วกันอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะนี่ ได้ทั้งหมด ตามนี้เลยอันนี้ไม่ต้องกลับใช่ไหมเพราะมันเป็นตัวเบิ้ลหกหกสองสองเก้าเก้าหกเก้าเก้าหกหกสองสองหกเก้าสองสองเก้าอ้าวมีประมาณนี้เลยเนาะ อืม นี่ค่ะ นี่คือการคำนวณของสูตรหวยนะ มีโอกาสเข้า มีโอกาสหลุด ถ้าหลุดตัวเลขที่เราชอบก็จะไม่ได้ด้วยนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเราเรียนมาสูตรอื่นๆนะ สูตรที่เราเรียนมาหลากหลายสูตรจนถึงวันนี้แล้วนะท่านผู้ชม หลักสิบเราก็จะได้แนวทางของเลขเก้า ถ้าลองจากเก้าอาจารย์ก็น่าจะสำรองให้ที่ โอ้ แล้วแต่เนาะเลขอะไร เจ็ดหรือว่าศูนย์นะ หรือว่าจะเป็นเลขแปดอะไรแบบนี้นะ ตัวสำรอง แต่ว่าอาจารย์ก็ฟันหนักๆไปแบบนี้เลย มาก็มานะ ไม่มาก็ว่ากันใหม่งวดหน้านะคะ นี่คือนิสัยของอาจารย์นั่นเองนะคะ ทำหวยมาก็ไล่มาเรื่อยๆ แล้วที่เราชอบนะ อันนี้ ห้าตัวนี้นะ ตามจริงมันไม่มาถึงสี่ตัว มันมีตัวตัดอยู่แค่สองตัวก็จะเหลือตัวเด่น ของสูตรครบล่างชุดพิเศษนะ หกเก้า แล้วก็หกเก้าสองนะ ก็คือหก เก้า แล้วก็สอง นี่ สามตัวนี้ พอเราเอามาไขว้กันแล้วก็จะได้หกเก้าเก้าหก บางครั้งเราเราทำได้ตัวหลักสิบเด่นๆ มันก็ไปอยู่หลักหน่วยอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือตัวเบิ้ล เบิ้ลก็จะมีสามตัวนี้นะคะ แล้วก็เก้าสอง สองเก้า นี่คือกลับให้นะคะ เลยเลยหลายตัวนะ ตามจริงก็เล่นหวยนะคะ เสี่ยงโชคก็ต้องกลับตัวอยู่แล้วนะคะ อ่า ใครไม่กลับตับแตกอะไรก็ว่ากันไปเนาะ ตอนหวยยังไม่ออกก็ดีเนาะ ตอนพอหวยออกแล้วก็มี มีคือเฮกระโดดเต็มที่เลย ใจสั่นตึกตักตึกตักเลยเนาะ บางครั้งก็ ห่อเหี่ยวไปเลยนะคะท่านผู้ชม เซ็งเลยเนาะ อะไรแบบนี้นะ แล้วก็แป๊บเดียวนะ ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ไม่เข็ดนะคะท่านผู้ชม หาใหม่อีกแล้วอะไรแบบนี้นะ อันนี้ก็คือ จากประสบการณ์ตรงของตัวเองเลยนะคะ อันนี้ตัวที่ไม่มานะ โน ตัวโนนี่นะ ก็คือตัวนี้ ของสองสูตร หลัง นอกจากตัวนี้ก็คือตัวที่มานั่นแหละนะคะ เราก็เอาตัวที่ไม่มานี่มาตัดจากสูตรที่เราทำได้ตรงเมื่อกี้นี้นะคะ ก็บอกสูตรไปเรียบร้อยแล้วนะ ลองพิจารณาดูนะคะ ชอบค่อยจัดนะ ไม่ชอบก็ดูไว้ก่อน งวดหน้าค่อยติดตามก็ได้นะ อาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ